ปิดอยู่แล้วด้วย
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ มามอนแปลแว่นตามาหนูแว่นตาไปเอามาเร็วๆ
ครับผม
เอามานี่เอามาใส่ เอามานี่ ยัง
ทำไมกำลังตาด้วยไม่น่าเกิน2,600หรอก
เอามาเดี๋ยวนี้
ลงแข้งด้วย
จะเอามาไหม
แข้งเลยอ่ะ
เอามาเดี๋ยวนี้เลย
ครับ ครับ
กินเลยเร็ว
เอา
เร็ว
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัด
เออ
เป็นไงจังวะ
เห็นป่ามึงนางเงียบเนื้อแสนเนื้อแสนหนึ่ง
บอกว่า เลิกยกเลิกงานเยอะเว้ยแต่มันนั่งติดกัน
ก็เลยที่ขาย
แต่ว่า เราก็ต้องห่วงเลยเดี๋ยวหาเองสินะ ยังคุยรู้สึกเราเดี๋ยวกันที่ถึงเวลา ลงหา
อะไรแบบ ได้ยังทาน้ำมันด้วยที่
โอ้โหสวยอ่ะ
น้ำมันด้วยอะไรด้วยก็ง่าย
เงยหน้าขึ้นเออ
แต่งบ่พูดแล้วแต่งให้
เอาใจดีๆโอ้ยขาดหักซะเนาะ
ทาไง ถึงว่าจะขี้เกียจทา
จะใส่ให้มานี่
ไม่เริ่มมึงหมดแล้ว
เอาอยู่เฉยๆ
ก่อนไอ้บอยไปทาไอ้ทา
มันไม่เข้าหูเนี่ยเห็นไหม
ขึ้นยากกูเลิกคิดแล้ว
ไอ้นั่นก็ไปเปลี่ยนเลย
น่าจะทาประมาณนี้
เปลี่ยน เปลี่ยนบ้างจับไว้จับหูไว้ จับหูนี่
วันนี้เลิกขึ้นง่ายอ่ะ
โอ้ยใจหยากอยากใส่เนาะ
กูยามนะครับกูบอกเฮ้ย ทา
รุด
เลยไม่ได้มานั่งแบบ
หนาเลยเนาะ เอามานี่ใส่ ไหนดูดิ ไหนดูดิ
เดินก็ขึ้น
โอ้ยตาเบ้อเลย
ไม่เอา
แล้วยิงทำไม จำหนึ่งสอง ยิ้มด้วยสิยิ้มด้วยสิ ยิ้ม ยิ้ม นี่นี่คือสองนี้อย่างนี้ หนึ่งสองสาม เออ เอามาใส่แว่นตา เอาหนึ่งสองสามหมายแฉะดิ เอาหนึ่ง
สวยไหม
หนึ่ง สองหันมาสิ สองสามแฉะเอาแว่นตาหลุด เท้าใส่เอวดิ แอคท่าด้วย นี่นี่เท้าใส่เอวนี่เท้าใส่เอวนี่ เท้าเอา เท้าใส่เอวด้วย
เอาแล้วหนูมุดเข้าไปทำไมล่ะลูกวะ
เอาเท้าใส่เอวด้วย
ออกมาสิ
เท้าใส่เอวยัง
นี่นะ
หันหน้ามา
นี่นะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวล้มเล่นไม่ได้นะน่ะ
โอ้ย มันใส่ยากมากบ่ไหม
นี่เลย มึงไม่ตกใจแน่เลยเนี่ย เสียใจแม่
หนึ่งสอง
ใจเนี่ยเราไม่ ลาก
หนึ่งสอง
เลย ปกติสตาร์
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เฮ้ยแอปพี่บอกไม่อยู่เหรอ
พี่ป๋อง
เออ
อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่โทรหาแกนี้ว่าแกรับรับเปล่าวะ ไปไหนแล้ว
มันครึ่ง
โทรหาแกนี้